สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็อยู่หน้าร้านยำลูกชิ้นยำเห็ดเพื่อสุขภาพ ทุกอย่าง10 บาท ยำร้านสุนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แม่ค้ากำลังยุ่งอยู่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ขายดิบขายดี ไม่ได้ขายยำนะครับขายดิบขายดีหยอกหยอก ดูครับลูกค้าเต็มหน้าร้านเลย พี่ตีสวัสดีครับ
ดีครับ
ไปทำอะไรมาครับ
เติมน้ำยามาครับ
อ๋อไปเติมน้ำยามา น้ำยาแอร์หมดไม่ใช่น้ำยาล้างมือ
ยาฆ่าเชื้อ
ยาฆ่าเชื้อของคุณตันแจกฟรีครับ
ครับแจกฟรีนะครับ
ครับผมข้างหน้าก็มีตู้
เป็นอีกหนึ่ง
ความปลอดภัยครับผม
ความใส่ใจกับพ่อค้าแม่ค้าเพื่อความปลอดภัยของลูกค้านี่
หกอย่าง
นะครับทุกอย่าง10 บาท ยำฟรี ถ้าถูกกว่านี้ก็ไปซื้อที่ตลาดมาทำกินเองครับ หยอกครับหยอก
อันนี้ใส่ถ้วยใส่ถุงคะ ถ้วยนะ เอาละตังพักแล้วนะจ๊ะ
ก่อนจะมามองท้องฟ้านะนึกว่าฝนจะตก
ใช่จะได้มามืด แล้วก็ตกมาเหมือนกัน
นี่นะครับ จะทานอะไรเลือกเลย
อันนี้มีเมนูใหม่ มีปูอัดมีเกี๊ยวปลาแล้วก็แฮม
อ๋อตอนนี้เพิ่มวัตถุดิบมา อีก 2-3 อย่างนะครับ แต่วันนี้ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ก็จะลงของน้อยหน่อยเนาะ
ค่ะจะลองเยอะๆคือศุกร์เสาร์อาทิตย์
ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยแน่นๆเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าคนจะมาเดินเที่ยวเยอะเนาะ ช่วงนี้ก็ มาตรการผ่อนคลายลงเยอะแล้ว แต่ก็ยังต้องระวังเรื่อง ความสะอาดเรื่องสุขภาพกันก่อนนะครับ
ค่ะ
ป้องกันกันไว้ก่อนดีกว่าแก้ เป็นแล้วจะแย่
ครับลูกค้ากี่อย่างนะครับ
หก
ตัวละ10
ไม่อะไรเหรอ เอาแล้วเลยจะถุงเลย
แล้วก็อย่าลืมนะครับ แวะมาซื้อยำแล้วก็ข้างๆก็ขายขนมครับ ซื้อไปทานแก้เผ็ดได้เจ้าของเดียวกันครับ
อันนี้ยำรวมใส่ไข่ยามา
นี่ยำรวม
หกอย่าง
6อย่างก็60 บาทเท่านั้น ได้ยำกันชามโตๆ
เอาเผ็ดไหมครับ
อย่างนี้ครับคือ
ใส่เครื่องมาม่าไหม
1 2 3 4
สี่อย่างค่ะ
40 บาทเท่านั้น
ใช่
ถ้าจะทานมาม่าราคาปกติเซเว่นครับมีขาย หยอกหยอก <laughs>
แล้วใส่ถ้วยเดี๋ยวน้องผู้หญิงมาเอา อันนี้ใส่ถ้วยใช่ไหม ใส่ถ้วยใช่ไหมเนี่ยเอาน้องมาละ เอาน้อง6อย่าง60ลูก
60จ้า
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคนทำมาหากินครับ ช่วยกันสองสามีภรรยา ไม่ใช่ขยันนะครับหนี้เยอะ หยอกหยอก
ไอ้เรื่องจริงเรื่องจริง นี่เยอะนะ น้องโฟมาเยี่ยมจะมีเพิ่มอีก
ใช่
น้องโฟ
เมื่อไหร่จะไปสักทีไม่รู้
เดี๋ยวก็หายค่ะ
เดี๋ยวก็หาย
โอ้เราผ่านจุ
สู้ไปด้วยกันครับสู้ไปด้วยกัน
ดสูงสุดมาแล้ว
ครับผม
แม่ค้ายังสู้เลยทุกคนต้องสู้
อันนี้ไข่เยี่ยวม้าต้มแล้วนะครับสุกแล้ว
อ๋อทางร้านจะต้มมาแล้วเรียบร้อย ก็คือทานได้แบบสะดวกปากเลยเนาะ
สะดวกกว่า ถ้าไม่ต้มมันจะเละ
ครับ
อันนี้ต้มให้มัน
จับตัวกัน
มะตูม
ครับ
ผ่าง่ายแกะง่ายเลย
นี่นะครับ40 บาท
แต่ไม่ค่ะ
เนี่ยได้ทานแบบจุใจกันเลยทีเดียวครับ
สำหรับหนึ่งคนนี่กำลังดีครับหนึ่งคนกำลังดี
ครับ พิกัดหาไม่ยากเลย เดินตรงมานะครับซอยแรก ภายในโดมนะครับ เดินมาจะสะดุดตากับร้านที่คนมุงเยอะๆนี่ครับ นี่คือน้ำยำสูตรเงินล้านนะครับ
แล้วทุก
อันนี้ก็ป้องกันมาตรการแจก
ครับ
ใส่ลูกค้า
ไปถึงลูกค้า
เรามาชมวัตถุดิบกันครับ วันนี้ก็จะมีเห็ดเพื่อสุขภาพ
น้อยหน่อยครับ
มาม่าเนี่ยจะขาดไม่ได้เลย
ได้จ้ะ
มีวุ้นเส้น ไข่เยี่ยวม้า ไส้กรอกต่างๆนะครับ
ได้เลยค่ะเสร็จแล้วค่ะลูกค้า
นี่
เลือกเลยหนู
ลูกชิ้นปลาเขาเรียกลูกชิ้นปลาบุ๋ม
อันนี้เกี๊ยวปลาสามย่าน
อันนี้เกี๊ยวปลา นี่นะครับ
มาใหม่ล่าสุดครับ
มาใหม่มาใหม่
เกี๊ยวปลานี่ต้องสามย่านถ้าสามแยกไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่
สามแยกไม่ใช่ครับ
สามย่านตัวนี้ เลือกเลยค่ะหนู
<laughs> สามแยกนั้นพวงมาลัยนะครับ
มีมาใหม่หนูมีเกี๊ยวปลาปูอัดอย่างนี้
หยอก นี่
ถ้าใครมาช่วงนี้นะครับ ทางตลาดจะแจกเงิน100
หนึ่งคนต่อหนึ่งขวด
ถ้ามาตอนนี้นะครับ จนถึงวันอาทิตย์ ก็มีคุณตันเนี่ยเขาแจก น้ำยาล้างมือให้ทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็แจกแต่เป็นช่วงหน้า
นี่ ครับ
นะครับ อันนี้เป็นน้ำยาล้างมือแจกเหมือนกัน
ครับ
อันนี้พกพา แจกให้ฟรีทุกคนเลยครับ
อันนี้ยำไปเลยหรือแยกน้ำยำ
เดี๋ยวลูกค้าบอกว่าไม่ไปถึงเลยหรอกเดี๋ยวกลับไปใกล้ๆแค่นี้ก็ได้กินแล้ว <laughs>
หยอกอีกแล้ว แยกน้ำยำอันนี้ขนมปัง
บอกกันอีกทีสำหรับกะหล่ำแครอทพวกนี้
ค่ะ
เราสามารถทานดิบก็ได้หรือจะลวกก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกเลย
น้ำยำกลับบ้านแยกน้ำยำ
นี่นะครับ นำไปทานที่บ้านทางร้านก็จะแยก
แยกน้ำยำกัน 30ค่ะ
น้ำยำครับ
30
30 บาทเท่านั้น
ขอไม่ได้
อย่าลืมนะครับฝากกันไว้อีกหนึ่งร้าน มาเดินตลาดนินจาอมตะก็เดินเข้ามาภายในโดมครับ จะอยู่ล็อกแรก ติดเวทีนะครับ เดินมาเรื่อยๆร้านจะอยู่ขวามือถ้าหันหน้าเข้า ขายดิบขายดีมาก เป็นอีกหนึ่งไอเดียทำมาหากินนะครับ ทุกอย่าง10 บาท
10 บาททุกอย่างเลยจ้า
ใส่ถ้วยใส่ถุงลูก
จริงๆกำไรก็ไม่ได้เยอะนะครับก็ขายอาศัยเอา จำนวนเข้าว่าเนาะ
ขายอาศัยขายเยอะอะค่ะ
ครับ ก็อย่าลืมนะครับสมัยนี้ของแพงมาก
พริกเริ่มขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวนี้วัตถุดิบละหลักๆเนี่ยขึ้นแล้วพริก
อะไรร้อยอะไร
150 บาทแล้วเนี่ยโลนึงโลนึง
โอเค
แต่ว่ายังขายราคาเดิม อันนี้กลับบ้านครับ อันนี้นะครับ เอาเผ็ดไหมครับ อันนี้กลับบ้านครับ ด้วยนะ ไปทานได้ครับ10 บาททุกอย่างเลยจ้ายำฟรีจ้า ยำเห็ดยำลูกชิ้นไหมครับ ทานได้จ้า
อันนี้กี่อย่างครับเนี่ย6 อย่าง 60 บาทนะครับถ้วยเบ้อเริ่มเลย
มีหกอย่างเผ็ดไหมลูก ฮะปานกลางเนาะ
ไปทานได้เลยจ้า
เลือกเลยค่ะ
10 บาททุกอย่างครับยำฟรีจ้า
ใส่ถ้วยนะลูก
ทานได้ครับ น้ำเห็ด อันนี้กลับบ้าน ด้วยนะใส่ถุงของด้วย ใส่ถุงนะ
เอาเลยขอผักเยอะ
ก็โอเคครับ ตอนนี้ทางตลาดก็เริ่มเปิดเพลงแล้ว ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมมาแวะอุดหนุนกันนะครับ กับยำร้านสุ ทุกอย่าง 10 บาท ยำฟรี ยำเห็ดเพื่อสุขภาพ ยำลูกชิ้น คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ